สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สู่ช่องเจ้อี๊ดผ้าไทยนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เจ้อี๊ดมีกางเกงสวยๆ ราคาเบาๆ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันค่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นลายแบบนี้เลย ตัวผ้าจะเป็นสีกะปินะคะ สลับกับสีฟ้า เป็นลายสีตะกอนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้รหัสนะคะ เค เอ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ นี่เลยจ้า เค เอ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากปกติหน้าร้านเจ้อี๊ดจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เหลือไซส์เดียวที่รอบเอว สามสิบหก ค่ะ ตัวนี้รอบเอว สามสิบหก นะคะ จะเป็นทรงขาคุณนายค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะ ตัวนี้ เป็นลายยกดอกในตัวนะคะ แล้วก็มีลายเหมือนเป็นลายทางลายขวางแบบนี้เลย เป็นลายในตัวด้วยค่ะ รอบเอว สามสิบหก นะคะ ตัวนี้จัดโปรเซลล์อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้นะคะ โทรเข้ามาหาเจ้อี๊ดที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ รอบเอว สามสิบหก รหัสนะคะ เค เอ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เค เอ ศูนย์ หนึ่ง จะราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวต่อไปค่ะ น้องจะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวตองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายแบบเหมือนลายน้ำไหลแบบนี้นะคะ แล้วก็มีมียกดอกในตัวด้วยค่ะ เอฟ ซี สำหรับตัวนี้ก็รอบเอว สามสิบหก นะคะ สาวๆรอบเอว สามสิบหก นะคะ สามารถแจ้งรับได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลาย ลายในตัวรหัส เค เอ ศูนย์ สอง นะคะ เค เอ ศูนย์ สอง อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ รอบเอว สามสิบหก สะโพกจะบวก สิบ ค่ะ รอบเอว สามสิบหก สะโพกจะบวก สิบ นะคะ เอว สามสิบหก สะโพก สี่สิบหก น้องจะเป็นงานซิปข้างนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าค่ะ กระเป๋าจะลึกนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้จ้ะ นี่เลย ถ้าชอบสีนี้นะคะ สีสันสดใสค่ะ เค เอ ศูนย์ สอง ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าชอบตัวนี้ทักมาได้ เนื้อผ้าแน่นแล้วก็ผิวรับรองการันตีว่าไม่มีใครซ้ำแน่นอน เพราะว่า อ่ากางเกงที่เจ้อี๊ดยกนะคะ จะเป็น limited ค่ะ มีแค่หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ รอบเอว สามสิบหก รหัส เค เอ ศูนย์ สอง ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นอ่ากางเกงขาคุณนายนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาคุณนายค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็สวย เป็นลายราชวัตรนะคะ สีแบบโทนชมพูกะปิค่ะ ตัวนี้น้องจะเป็นเชิงที่ชายขากางเกงนะคะ แบบนี้เลย รอบเอวสามสิบหกเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ รอบเอวสามสิบหกเหมือนกันนะคะ รหัส เค เอ ศูนย์ สาม ค่ะ คลิปนี้เอาใจสาวอวบนะคะ คลิปนี้จะเอาใจสาวอวบ แต่ว่าก็มีไซส์เล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวชมต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะมีไซส์เล็กให้ด้วยนะคะ ราคานะคะจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อผ้าแน่น นุ่มพลิ้วนะคะ ใส่สบายมากๆเลยค่ะ มีแค่หนึ่งตัวนะคะ รับรองการันตีว่าใส่ไปแล้วไม่ซ้ำใครแน่นอน เจอีการันตีว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ ไม่ใช่กางเกงแบบผ้าโหลนะคะ ที่แบบใส่ไปแล้วก็ไปชนคนนั้นคนนี้ไม่ค่ะ รับรอง limited แน่นอนนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เค เอ ศูนย์ สาม นะคะ เอว สามสิบหก ค่ะ เค เอ ศูนย์ สาม นะคะ ตัวนี้เลย ตัวต่อไปตัวที่สี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปกติค่ะ เจอีจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เป็นผ้าย้อมคามธรรมชาติ เป็นลายไหบ้านเชียง แล้วก็ลายหมากจับนะคะ เป็นผ้าสีตะกอค่ะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอนะคะ ย้อมสีคามธรรมชาติ ตัวนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สามสิบหก ปลายขาอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นกางเกงขาคุณนายค่ะ ตัวนี้ รหัส เค เอ ศูนย์ สี่ ค่ะ เซลล์จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นรอบเอว สามสิบสอง ค่ะ ตัวนี้นะคะ รอบเอว สามสิบสอง ราคา แปดร้อยเก้าสิบ รหัส เค เอ ศูนย์ สี่ ค่ะ เค เอ ศูนย์ สี่ สำหรับสาวๆ เอว สามสิบสอง นะคะ สำหรับตัวต่อไปค่ะ เค สองสอง เค สองสอง จะเป็นลายเอ่อนี่เลยนะคะ มีขอนะคะ ตัวนี้เป็นมัดหมี่ลายขอนะคะ แล้วก็เป็นละกางเกงต่อสะโพก เล่นลายต่อสะโพกค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะ ปลายขานะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหก ค่ะ รอบเอว ยี่สิบแปด ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลายขอเจ้าฟ้านะคะ เป็นผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือลายขอเจ้าฟ้า แล้วก็มีเชิงนะคะที่ปลายขา ว่างนะคะ รอบเอว ยี่สิบแปด หนึ่งตัวแค่นั้นค่ะ เอาไปเลยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รหัส เค สองสอง เค สองสอง นะคะ เค สองสอง เอว ยี่สิบแปด ตัวนี้จะเป็นซิปหลังค่ะ น้องจะเป็นซิปหลังนะคะ ที่ยกผ่านมาเป็นซิปข้างทั้งหมด มีตัวนี้เป็นซิปหลัง ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงปลายขาบาน รอบเอว ยี่สิบหก ค่ะ สาวไซส์เล็กนะคะ สนใจตัวนี้ค่ะ ผ้าเนื้อแน่น ลายสวยนะคะ เป็นโทนสีน้ำตาล ตัวนี้นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ราคาก็แค่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้เซลล์จากราคาพันนะคะ ลดลงมาเหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้เจอิทไม่เอากำไรค่ะ แบ่งปันไปให้ใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มีแค่อย่างละตัวแค่นั้น รหัส เค หก จ้า ตัวนี้รหัส เค หก นะคะ เป็นกางเกง เอว ยี่สิบหก ปลายขาบานค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงทรงปลายขาบานนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสนใจชอบตัวนี้นะคะ สำหรับสาวๆ เอว ยี่สิบหก เค หก ค่ะ เค หก นะคะ โทรหาเจอีทได้ที่เบอร์โทรด้านบนนะคะ สำหรับตัวนี้ เค หนึ่งหก ค่ะ เค หนึ่งหก รอบเอว ยี่สิบหก เหมือนกัน ทรงปลายขาบานเหมือนกันนะคะ เอว ยี่สิบหก ยาวแค่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ ปลายขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ โทนสีชมพูบานเย็นนะคะ ผ้ามัดหมี่สีตะกอทอมือ ตัวนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่หนองบัวลำพูนะคะ ตัวนี้เป็นผ้ามัดหมี่หนองบัวลำพู ผ้าจะนิ่มผิวเป็นผ้าทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รหัสค่ะ เค หนึ่งหก ค่ะ เค หนึ่งหก รอบเอว ยี่สิบหก ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวต่อไป เค สองสาม ค่ะ เค สองสาม นะคะ ตัวนี้รอบเอว ยี่สิบแปด เป็นโทนสีเขียวนะคะ เป็นมัดหมี่สีตะกอทอมือโทนสีเขียวนะคะ แล้วก็แต้มหมี่สีชมพูค่ะ ลายสวยค่ะ รับรอง ที่เห็นผ้าสวยๆ แล้วก็เก็บไว้นะคะ พอนานเข้าเห็นแบบเก็บไว้นานแล้วก็เลยเอามาตัด อ่า แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ยาว สามสิบสาม นะคะ ปลายขา ยี่สิบห้า ค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ สำหรับสาวๆ เอว ยี่สิบแปด นะคะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัส เค สองสี่ ค่ะ เค สองสี่ นะคะ รอบเอว สามสิบ ค่ะ น้องจะเป็นโทนสีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าสอดหลองค่ะ เป็นลายพิเศษนะคะ สี่สิบเก้า มี สี่สิบเก้า ลำค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่อุดรนะคะ ปกติตัวนี้นะคะ ถ้าเพจใหญ่ๆ ร้านใหญ่ๆ เขาจะขายอยู่ที่ อ่า ราคาประมาณเกือบ สองพัน ค่ะ เจ๊อีทเอามาจัดโปรเซลให้อยู่ที่แค่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ สาวรอบเอว สามสิบ สามารถแจ้งรับเข้ามาได้นะคะ เค สองสี่ ค่ะ ถ้าสนใจตัวนี้นะคะ แจ้งรับมาได้ค่ะ สำหรับสาวๆ เอว สามสิบ ค่ะ รหัส เค สองสี่ ค่ะ รหัส เค สองสี่ นะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบหก นิ้ว ปลายขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ น้องจะเป็นงานซิปหลังนะคะ ตัวนี้เลยเป็นงานซิปหลังค่ะ สำหรับตัวต่อไปเป็นผ้าราชวัตรนะคะ มัดหมี่ราชวัตรค่ะ ลายจะเป็นอ่าสีเทาสไลด์อ่าส้มส้มอิฐนะคะ ตัวนี้เลย เป็นงานขาคุณนายค่ะ ซิปจะเป็นซิปซ่อนด้านหลังนะคะ รหัส เค สองห้า ค่ะ เค สองห้า นะคะ นี่เลย เป็นลายราชวัตรเกล็ดเต่านะคะ ในตัวเลย ลายก็จะประมาณนี้นะคะ ขายาวนะคะ สามสิบหก ปลายขากว้าง ยี่สิบแปด ค่ะ สำหรับสาวๆรอบเอว สามสิบสาม นะคะ สาวๆรอบเอว สามสิบสาม นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ เค สองห้า ค่ะ เป็นทรงขาคุณนายนะคะ เค สองห้า ค่ะ ถ้าสนใจตัวนี้นะคะ แจ้งรับมาได้นะคะ รอบเอว สามสิบสอง สามสิบสาม แจ้งรับมาได้ค่ะ ต่อไป เค สามหนึ่ง เค สามหนึ่ง จะเป็นมัดหมี่อุดรนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่อุดร รอบเอว สามสิบสอง ค่ะ รหัส เค สามหนึ่ง นะคะ จะเป็นกางเกงมัดหมี่ต่อสะโพกนะคะ เป็นทรงขาคุณนายค่ะ เป็นผ้าย้อมคามธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ ลายจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสนใจลายนี้สีนี้นะคะ แล้วก็รอบเอว สามสิบสอง นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาหาเจ๊อีทได้นะคะ เบอร์โทรจะอยู่ด้านบนนะคะ เบอร์โทรจะอยู่ด้านบน ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ปลายขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า รอบเอว สามสิบสอง รหัส เค สามหนึ่ง นะคะ เอาไปเลยแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หาราคานี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าสนใจแจ้งรับมาได้เลยนะคะ น้องจะเป็นงาน limited ค่ะ มีอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ มีอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้น สุดท้ายท้ายสุดสวยมาก เป็นสีม่วงเหลือบๆเงาๆเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ตัวนี้ รหัสนะคะ เค สามสอง ค่ะ เค สามสอง นะคะ ความยาว สามสิบห้า นิ้ว ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้กางเกงรอบเอว สามสิบหก นะคะ เป็นสีม่วงเงาเงานะคะ ม่วงเหลือบขาคุณนายค่ะ สนใจแจ้งรับมาได้นะคะ ตัวนี้สวยมาก เหมือนใส่ผ้าไหมเลยค่ะ แล้วก็ผ้าก็จะนิ่มผิวด้วยนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้รอบเอว สามสิบหก รหัส เค สามสอง ค่ะ เค สามสอง นะคะ โอเคค่ะ กางเกงที่ยกให้ชมมี อ่า ก็ยกครบหมดแล้วนะคะ มีแค่ไม่กี่ตัวนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแจ้งรับเข้ามาได้เลย โทรมาหาเจ๊อีทได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า สำหรับ อ่า คลิปนี้ค่ะ เจ๊อีทก็แจ้งครบแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามักตัวใดโทรเข้ามาหาเจ๊อีทได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ